เนื่องจากเมื่อวานนะคะกรณีที่มีลูกสาวนำคุณพ่ออายุ แปดสิบ ปีไปไว้ที่วัดแห่งหนึ่งที่โคราชล่าสุดมีความคืบหน้าจากฝั่งฝั่งของลูกชายนะคะเขาออกมาบอกว่าคนที่พาพ่อไปไว้ที่วัดคือพี่สาวแต่เจตนาไม่ได้ตั้งใจพาพ่อไปทิ้งไว้ที่วัดแต่เป็นเพราะว่าพ่อต้องการจะเจอเจ้าอาวาสที่รู้จักกันมานานค่ะ
คนมาบอกให้ไปรับพ่อที่วัดนะครับ ว่ามีคนเอามาทิ้ง อืม
อ๋อโดยตัวของพี่สาวเองนี่ก็ไม่ได้ติดต่อเรามาเลยใช่ไหม
ยังครับไม่บอก
ก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลย
ไม่บอกล่วงหน้าว่าจะมาอะไรครับเพราะว่าอยู่คนละ ที่อยู่แล้วครับ
เราเราได้โทรติดต่อเขาไหมครับ
ก็ติดต่อ ช่วงจะ บอกให้ไปรับพ่อนี่แหละครับ ผมหารถไปรับก็ยังไม่ได้รถพอดีพระอาจารย์เขา มีคนรู้จักที่อบตนู่นนะครับติดต่อประสาน ที่อบตหนองบัวลาย ก็ได้ อาศัยรถเข้ามาที่ส่งโรงพยาบาล เมืองพลนะครับ
นี่คือเสียงของลูกชายนะคะที่ยืนยันว่าพี่สาวของเขาเป็นคนพาพ่อไปส่งที่วัดในจังหวัดนครราชสีมาเป็นเพราะว่าพ่อต้องการไปพบกับหลวงพ่อที่วัดแห่งนี้เพราะรู้จักกันมานานจึงอยากจะมีการพูดคุยกันนะคะซึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่สาวค่ะพี่สาวเองก็ไม่ทราบนะคะว่าชายอายุ แปดสิบ ปีคนนี้ผู้เป็นพ่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมบอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้พ่อเคยขับรถแท็กซี่ที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าช่วงหลังพ่อป่วยเจ้าของอู่แท็กซี่เลยพาพ่อมาส่งที่บ้านพี่สาวที่จังหวัดลพบุรีและตนเองกับพี่สาวไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วพร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าพอทราบเรื่องก็รีบติดต่อให้มีการส่งพ่อมารักษาที่โรงพยาบาลพลจังหวัดขอนแก่นและตอนนี้ไม่สามารถพบพ่อได้โดยล่าสุดนะคะก็ได้มีการส่งพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้ว ล่าสุดค่ะลูกสาวของคุณตาคนนี้นะคะก็ได้ออกมายืนยันอีกครั้งนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่เธอจะพาพ่อไปส่งที่วัดเพื่อพบกับเจ้าอาวาสซึ่งเธอเรียกว่าหลวงน้าได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกันแล้วซึ่งหลวงน้ารับรู้นะคะแล้วก็ยินดีให้มาเพราะว่าจำวัดอยู่รูปเดียว พร้อมบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เธอรู้สึกเครียดมากที่ถูกสังคมต่อว่ากรณีพาพ่อไปทิ้งที่วัดพร้อมยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาก็ได้ดูแลพ่ออย่างดีและตอนที่พาไปไม่ทราบจริงๆค่ะว่าพ่อติดเชื้อโควิดพอมาทราบจากข่าวนะคะเธอก็รีบไปตรวจหาเชื้อแล้วก็พบว่าผลตรวจเป็นบวกติดโควิดเหมือนกันนะคะพร้อมที่จะอ้อนวอนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าใจเธอด้วยค่ะ
อาจจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจกันคลาดเคลื่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเองที่ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคือคุณพ่อไปอยู่ในหนึ่งคืนแล้วแล้วออกมาจากกุฏิออกมาก็มาเดินแล้วมาล้มตรงนี้
ค่ะ เขาเห็นภาพนั้นพอดีอืม
แล้วก็พยายามแจ้งว่าเออให้ปฐมพยาบาลกันหน่อยเอาไปตรวจดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับก็ปรากฏว่าทางเจ้าอาวาสเองก็บอกว่าอ๋อลูกเขาเอามาวางไว้ตรงนี้มาทิ้งไว้ที่วัดก่อนไอ้คำว่าทิ้งไว้เนี่ย
ค่ะ
ในความหมายของคนทั่วๆไปอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่ทอดทิ้ง
ค่ะ อืม
แต่ในทางปฏิบัติลูกสาวก็บอกว่าก็พาไปส่งที่วัด
ค่ะพูดคุยกันแล้วอืม
เอออาจจะเป็นความหมายที่มันไม่เข้าใจตรงกันนะฮะ
ค่ะ